ช่วงสอบที่ผ่านมาน้องก็คือกินชากาแฟหนักหน่วงมาก จากเดิมที่ว่าฟันเหลืองอยู่แล้วเนี่ยเหลืองเข้าไปใหญ่เหลืองกว่าข้าวโพดอีก
มาก
อันนี้น้องก็เลื่อนไปเห็นเขาแนะนำต่อๆกันมาเป็นแผ่นแปะฟอกฟันของลินีในเซ็ตเขาก็จะให้ที่วัดสีฟันมาแบบนี้เลยค่ะทุกคนเพิ่งจะรู้ตัวว่าฟันเหลืองขนาดนี้ได้ยังไงนี่แผ่นแปะฟันขาวของลินีเนี่ยเขาก็จะให้มาสองชิ้น
นี่ เอ่ม เนี่ย ราคาแค่ สามสิบเก้าบาท
ทุกคนดูสภาพฟันน้องสิคะคือแบบว่าเหลืองก่อนแปะก็ต้องทำฟันให้แห้งให้เรียบร้อยน้องก็จัดการเรียบร้อยแล้วมือที่จับเนี่ยก็ต้องไม่เปียกนะคะทุกคนบอกไปเลยค่ะว่าก่อนใช้เนี่ยต้องแปรงฟันก่อนก็ห้ามใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์เด็ดจะได้ทำให้แผ่นติดฟันเนี่ยมีประสิทธิภาพดีมากแปะทิ้งไว้ได้เลยค่ะ
มาก ค่ะ ลืมบอก แล้ว ขาด ขึ้น
สามสิบถึงหกสิบ นาทีน้องก็แปะครบชั่วโมงเนี่ยน้องก็เอาออกแล้วลอกออกแล้วก็บ้วนน้ำด้วยน้ำสะอาดค่ะไม่ต้องแปรงฟันทำครั้งแรกฟันก็ขาวขึ้นมา
แล้ว น้อง
หนึ่งถึงสอง ระดับเลย
ฟันขาวขึ้นได้เริ่มต้นด้วยงบแค่ สามสิบเก้าบาท
และนี่ก็คือรูปก่อนและหลังใช้น้องจะแปะตะกร้าเอาไว้ให้พอตอนนี้แบรนด์ลินี่เขายังมีสติกเกอร์ติดฟันน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยเวลาจะใช้เนี่ยก็จะเอามาจุ่มน้ำไว้ประมาณสิบวิแล้วก็เอาไปติดฟันฟันก็จะออกมาน่ารักแบบนี้เลยค่ะทุกคน
เดี๋ยว ไม่ ด้วย